สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตตินะครับ บนช่องกิตติคนคำนวณ แล้วก็เพจ Facebook กิตติคนคำนวณนะครับ คลิปนี้มาสรุปผลงานนะครับ มาพูดมาคุยนะครับ ถึงผลงานงวดวันที่ 16 นะครับ 16 ธันวาคม 2565 ก็วันนี้นี่แหละนะครับ ทุกท่านคงจะรู้ผลแล้วเนาะนะครับ แต่ผมเอามาย้ำ เพื่อ เป็น ข้อมูลในการสรุปผลงานของผมเนาะ รางวัลที่1เนี่ยก็ 8 845 093 นะครับ ส่วนเลขท้าย 2 ตัวนะครับ ก็คือ 14 เนาะ เลขหน้า 3 ตัว มี 912 กับ 411 นะครับ เลขท้าย 3 ตัวมี 855 กับ 593 เนาะโอ้ 593เนี่ยเลขผมเลยนะเนี่ย นะ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่โชคดีนะครับนะจากการเสี่ยงโชคไม่ว่าจะตามจากอาจารย์ท่านใด สูตรไหนก็แล้วแต่นะครับ ไม่เฉพาะเจาะจงกับ แนวทางของผมเนาะนะครับ ขอเพียงให้ท่านโชคดีผมก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ ก็ของผมก็ เลข 6 ตัวเนาะเลข 6 ตัว 3 9 5 2 4 7 นะครับ เลข 6 ตัวเด่น 3 ตัวเลยนะ50 50 เลยนะ แถมจับเลขเด่น ได้โอเคด้วย <laughs> โอ้โห อันนี้ นะครับ 2 งวดติดแล้วนะครับ จริงๆ ท่านนับงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน ผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไร เอางวดที่มันเข้าชุด 2 ตัว 3 ตัวนี่ 2 งวดเดือนธันวาคมนี่แหละ โอเคเลย นะครับ เข้า 93 ด้วยนะ ครับ ขาดเลข 0 ตัวเดียวนะครับ จริงๆแล้วสูตรอื่นก็มีเลข 0 ติดเด่นอยู่นะ แต่ว่าตัวสรุปผม อันนี้ยืนยันตามตัวสรุปเนาะนะครับ ก็เข้า 2 ตัวบนอยู่นะครับ เสียดายเลข 0 เนี่ยนี่แหละ593 เนาะ อันนี้ไปเข้า 3 ตัวล่างนะครับ โต๊ดก็ได้อยู่นะ ถ้าใครเล่น 3 ตัวล่างเนาะ เมื่อกี้เนาะ เลขท้าย 3 ตัวที่หมุนกัน 2 ครั้งอะเนาะ มี 593 ด้วย มาดู สูตร ที่ผมแบ่งปันไปเนาะ สูตรอันนี้หวย หลักร้อยบนกับหลักหน่วยนะครับ บวกกัน 5 6 7 8 9ให้5กับ9ให้5กับ7เนาะ อันนี้เป็นสูตรย่อยที่ผมทำเป็นแนวทางเฉยๆนะครับ ยืนยันตามที่ผมสรุปเนาะวิ่งบน9อะไรพวกนี้เลขคาดการณ์6ตัวนี่คือสรุปจากทุกสูตรแล้วนะครับนะอันนี้คือสูตรย่อยที่ผม ทำเป็นแนวทางเฉยๆนะครับหลายๆท่าน บางท่านอาจจะเอ้าทำไมแนวทางคุณเยอะจังเลยกิตติ อย่างที่ผมบอกไว้นะผมมีสูตรหลายสูตรนะครับ เพื่อ เอาไว้มาดูตัวเลขเปรียบเทียบกันนะครับ เปรียบเทียบกัน ถ้าเลขมันชนกันเลขเด็ดมันชนกันนะครับ ก็จะยกมาใส่ให้มันครบ6ตัวอะไรประมาณนี้นะครับนะ ผมไม่ได้ใช้สูตรเพียงสูตรเดียวนะครับใช้หลายสูตรแต่ถ้าเลขมันชนกันหลายๆสูตรเราก็ จะสรุปได้ดังนี้นะครับถ้าตัวไหนชนกันเยอะนะครับ อย่างเลข9เนี่ยชนกันหลายสูตรนะครับเลข3เงี้ยนะครับ ก็จะยกเป็นเลขเด่นไปเลย สูตรย่อยนี้ไม่เข้านะครับ อันนี้ที่โอ้อันนี้น่าเสียดายมากเนาะอันนี้หวยวันศุกร์เนาะ ศุกร์ล่าสุดก่อนวันที่16ธันวาคมเนาะก็คือ16กันยายนเนาะออก703นะครับ703งวดนี้มาออก093นะครับ เลขที่ผมให้เด่นในสูตรนี้ก็คือ ตั้งต้นด้วย3ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างเนาะมันจะมีเลขอยู่4ตัวเนาะ7035นะ0เด่นจริงๆเนี่ยสูตรนี้โอ้โหผมให้5ผมให้7กับ0นะครับ นะผมให้7กับ0ก็0ก็เด่นนะแต่7นี่ดับไป ส่วนอีกสูตรที่ผมล่าสุดที่ผมแบ่งปันไปก็จะมี ให้เลข6นะครับเลข6กับเลข9มันตัวเดียวกันอย่างที่ผมบอกไว้นะใครดูคลิปทุกคลิปอ่ะก็จะรู้อยู่ นะครับเนี่ย6กับ9มันตัวเดียวกันนะเผื่อไว้นะครับ จริงๆแล้วคนเสี่ยงโชคอ่ะไม่ได้ตามเลขแค่ตัวเดียวนะครับ ไม่ได้ใช้งานเลขแค่ตัวเดียวนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือไม่ได้ตามสูตรใดสูตรหนึ่ง <laughs> แล้วก็ไม่ได้ตามอาจารย์ท่านใดท่านหนึ่ง <laughs> ตามทุกอาจารย์นะครับตามทุกเจ้านะครับ บางทีตามซะจนลืมเลยว่าถูกหวยแล้วขาดทุนก็มีนะครับผม คือวิธีการของผมเนาะผมอยากแนะนำ นะครับ ถ้าตามใครอะตามไม่สุดนะครับถ้าเขาเคยพาถูกหวยเคยนำคุณโชคดี นะครับเคยนำพาคุณโชคดี ก็ตามเข้าไปนะครับ งวด2งวด3งวดนะครับแต่ ถ้า เขาพาคุณหลุด ความโชคดีแล้วสัก 2งวดนะติดต่อกันนะครับ หรือ3งวดให้3งวดดีกว่าเพราะว่า2งวด มันไม่มีอาจารย์ท่านไหน นะครับหรือสูตรใดให้หวยถูกทุกงวดหรอกนะครับเพราะว่าไม่มีใครรู้ว่าหวยออกตัวไหนทั้งหมดคือการคาดการณ์คาดเดานะครับ แต่ก็จะมีนะครับบางท่านก็จะบอกว่า เราได้เลขล็อกมาอันนั้นคือการ ชวนเชื่อนะครับเอาตรงๆเลยนะครับมันคือการชวนเชื่อแหละ เพิ่มความมั่นใจนะครับ ให้ผู้บริโภค <laughs> นะครับเพราะฉะนั้น ไอ้เลขลงเลขล็อกเนี่ย มันก็มีคนบอกอยู่แล้วแหละว่ามันล็อกได้จริงๆนะครับ แต่เขาจะกล้าแบ่งปันมาถึงเราด้วยเหรอนะครับเชื่อด้วยเหรอว่าเขาจะกล้าแบ่งมาถึงเรานะครับนะ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันอยู่ที่ใบหวยกันหรือไม่ก็แบ่งแนวทางกันอยู่เนี่ย ส่วนใหญ่ก็คาดการณ์คาดเดานะครับทั้งนั้นแหละไม่มีใครรู้หรอก แต่ที่บอกว่ารู้ที่บอกว่ามาแน่ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์ มันคือ การสร้างความมั่นใจให้ตัวเองแล้วก็ ผู้ชมนะครับคนหาแนวทางอย่างทุกท่านที่กำลังฟังผมพูดอยู่นี่แหละนะครับเพราะฉะนั้น มันคือการคาดเดาครับถ้า ตามเขาสัก2งวด3งวดแล้วไม่เข้าเนี่ยเลิกตามครับไปตามเจ้าใหม่นะ แล้วก็อย่าเพิ่งละสายตาจากเขานะครับถ้าเขาเคยพาถูกอยู่ก็ตามไปเรื่อยๆนะอย่างผมเนี่ย ผมเคยให้หวยถูกติดต่อกันมากที่สุดคือ5งวดนะครับ ถูกนั่นก็คือไม่นับเลขวิ่งนะเลขวิ่งจริงๆแล้วมัน เลขวิ่งเลขเด่นเนี่ย ค่อนข้างจะติดต่อกันเยอะอยู่นะครับ7งวด8งวดก็มีแต่ว่าที่ผมนับว่า เลขเข้าติดต่อกัน5งวดคือ2ตัวขึ้นนะครับ2ตัวบนหรือ2ตัวล่างนะครับตัวกลับก็ถือว่าเข้านะครับถือว่าประสบความสำเร็จนั่นคือนับว่าติดต่อกัน5งวดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเจ้าไหนอาจารย์ท่านใดรวมถึงผมด้วยนะครับนะ พาถูกหวยแล้ว ติดต่อกันงวด2งวดตามเขาไปก่อนนะครับ ถ้างวดที่3แล้วพาลงเหวก็ไปตามเจ้าใหม่ตามสูตรใหม่ดีกว่า นะครับ เคยได้ยินไหม <laughs> มันจะมีอยู่ลักษณะหนึ่งนะครับ แอบดูเขาอยู่สัก3งวด4งวดนะครับพองวดเขาเข้าทุกงวดเลยนะครับแบบนี้ก็มีนะ ตามดูเขานะครับ จอบเบิ้งนะครับจอบเบิ้งอยู่หางวด <laughs> อยู่4งวดพองวดหาตามเขา บ่เขาซ้ำแบบนี้ก็มีนะครับนะ เลขดังมาพังที่เราเพราะฉะนั้น มันขึ้นอยู่กับหลายองค์ประกอบเนาะนะ ความ มันต้องสร้างความเชื่อมั่นนะเนาะนะครับต้องสร้างความเชื่อมั่น ให้กับตัวเองด้วยแหละนะครับเพราะว่า บางทีแอบจน <laughs> แอบจนมั่นใจว่าแต่ที่ไหนได้มาหลุดงวดที่5เงี้ย นะครับก็มีเหมือนกันนะครับอาจารย์นะครับจริงๆแล้วผมไม่ใช่อาจารย์นะผมไม่อยากเป็นอาจารย์หรอกเพราะว่าผม <laughs> วิธีการของผมไม่สามารถเรียกตัวเองว่าอาจารย์ได้นะครับแต่คนอื่นเรียกอาจารย์เนาะอาจารย์ตามอาจารย์ตามดูเฉยๆนะ มา4 งวด5 งวดแล้วพองวดที่หนู เอาเลขอาจารย์ไปตามไม่เข้าเลย <laughs> ก็มีเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น แล้วแต่วิธีการนะครับแต่วิธีการของผมคือที่อยากจะแนะนำคือตามใครแล้วเขาพาถูกนะก็ตามไปก่อนนะครับ แต่ถ้าตามแล้วหลุดสัก3 งวดติดต่อกัน จริงๆแล้วแค่2 งวดนี่ก็พอแล้วแหละนะครับ <laughs> นะก็พอแล้วไปตามเจ้าอื่นก่อนนะครับผมโอเค งวดนี้โชคดีครับ ก็มาดูงวดหน้า ว่าจะเป็นยังไงอันนี้ของงวดที่แล้วนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าเลขงวดวันที่16 พฤศจิกายนผมไม่ได้ทำเนี่ยนะผมเพิ่งมาเริ่มทำเพราะว่าหวยผมหลุดมาหลายรอบนะครับ สวัสดีครับ <laughs> จบแค่นี้แหละ